สวัสดีครับผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการความดีสากลครับพบกันทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ ดี เอ็ม ซี กับผมองค์อาจธรรมนิธาครับ คุณผู้ชมครับเรายังคงติดตามเรื่องราวของผู้ที่ได้ผ่านโครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติธรรมในหลักสูตรความดีสากลสำหรับครอบครัวนักสร้างบารมีรวมถึงตอนนี้ก็มีรุ่นของสำหรับงานเผยแผ่ต่างประเทศด้วยนะครับซึ่งเรื่องราวก็สุดประทับใจในขณะเดียวกันนะครับพอเราได้มีโอกาสมาศึกษาร่วมกันก็จะเกิดบรรยากาศที่ดีในการฝึกฝนอบรมตนเองและการปฏิบัติธรรมครับเพราะว่าคุณครูไม่อยากให้หลักวิชาไว้นะครับว่าถ้าใจใสใจสบายทำอะไรก็สำเร็จถ้าใจมาอยู่ที่ฐานที่เจ็ดทำอะไรก็สำเร็จอย่างสบายนะครับดังนั้นสิ่งรอบตัวของเราสิ่งแวดล้อมที่เราประสบพบเจออยู่ตลอดทั้งวันและทุกวันนั้นก็จะมีผลอย่างยิ่งต่อการประพฤติปฏิบัติธรรมดังนั้นความดีสากลหลักทั้งห้าข้อสามารถนำประยุกต์ใช้เพื่อการสร้างบารมียิ่งขึ้นไปได้นะครับเช่นเดียวกับที่นี่ครับศูนย์ปฏิบัติธรรมตลิ่งชันนะครับมาถึงแล้วก็ต้องบอกว่าสว่างไสวมากตั้งอยู่ที่ซอยฉิมพลีนะครับแขวงฉิมพลีเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานครตรงนี้ก็เป็นทำเลทองเป็นที่ในการสร้างบารมีของนักสร้างบารมีเช่นเดียวกันนะครับผมก็อยู่กับผู้นำบุญหมู่คณะศูนย์ปฏิบัติธรรมตลิ่งชันสี่ท่านซึ่งต้องบอกว่าได้ไปผ่านคอร์สโครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติธรรมหลักสูตรความดีสากลที่ศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วจะได้มีโอกาสพูดคุยกันในรายการนะครับท่านแรกนะครับคือคุณพวงทิพย์ นาคเป้าหรือว่าพี่จอยนะครับท่านที่สองคือคุณจงรัก จิระวิทยาบุญนะครับหรือว่าพี่หมวยครับท่านที่สามนะครับคือคุณณัฐฐิรี เขียวสวัสดิ์หรือว่าพี่จุ๋มครับและท่านสุดท้ายนะครับคือคุณฉันทนา เซ่งตี่นะครับหรือว่าพี่ฉันนะครับตอนนี้ทั้งสี่ท่านอยู่ในรายการแล้วครับสวัสดีครับ โอ้ขอบคุณนะครับที่ให้เกียรติกับทีมงานเราได้มาเยี่ยมเยียนศูนย์ปฏิบัติธรรมตลิ่งชันนะฮะก่อนจะไปถึงเรื่องความดีสากลขอคุยเรื่องตลิ่งชันก่อนนะครับศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรครับ
เอ่อเริ่มแรกเลยนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยเราไปจัดปฏิบัติธรรมที่โรงเรียนมหานภาราม ซึ่งอยู่ใกล้ๆเนี่ยค่ะ
ครับ
ไปจัดอยู่ได้สองปีนะคะ พอเริ่มต้นปีที่สามเนี่ยท่านโรงเรียนนี้เปลี่ยนผู้อำนวยการนะคะ ท่านไม่สะดวกก็ บังเอิญว่าตอนนั้นเนี่ยมีคุณแม่ดรนภัชยรัตน์สารลำพึงเจ้าของศูนย์เนี่ยค่ะ เจ้าของบ้านหลังเนี่ยค่ะ
ครับอ๋อ
ท่านไปปฏิบัติธรรมด้วยแล้วท่าน
ที่ก็กว้างขวางนะครับพี่จอยแล้วก็มีอาคารพร้อมถ้าออกไปด้านนอกเนี่ยจะเห็นมีเป็นโรงโรงครัวโรงมหาทานบารมี
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะครัวมหาทานค่ะ
ไว้เลี้ยงภัตตาหารไว้ทานข้าวกันแล้วก็มีบ้านเรือนไทยด้วย
ใช่ค่ะ มีค่ะ
ครับผมตรงนี้เป็นของท่านไหนนะครับ
ค่ะ ของดรนภัชยรัตน์สารลำพึงอะค่ะ
อ๋อสา ธุนะท่านได้ให้ที่ให้บ้านให้ทุกสิ่งทุกอย่างในการปฏิบัติธรรม
สาธุค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะตอนนั้นท่านไปปฏิบัติธรรมที่โรงเรียนมหานภารามพอทราบว่าเราไม่สะดวกตรงนั้นท่านก็ยินดีนะคะให้มาใช้ที่นี่ตอนแรกเนี่ยก็เราก็มาช่วยกันพัฒนาค่ะเด็กๆที่โรงเรียนมหาแล้วก็พี่ๆแล้วก็พี่ๆที่มาปฏิบัติธรรมทุกคนนะคะ
ครับ ครับ
มาช่วยกันทาสีมาช่วยกัน
อ๋อ
ตกแต่งทำค่ะจนใช้ได้
นี่คือน้ำมือช่วยกันระบาย
ค่ะ
สู่ใจที่ใสสว่างได้มาปฏิบัติธรรมร่วมกันนะครับกิจกรรมที่เกิดขึ้นล่ะครับ
ใช่ค่ะ จะมีกิจกรรมหลักเลยทุกวันศุกร์อะค่ะเราจะมีสวดมนต์นั่งสมาธิแล้วก็ฟังธรรมร่วมกันนะคะของชาวตลิ่งชันเนี่ยค่ะ
ครับ
เราเริ่มตั้งแต่ห้าโมงมาลงทะเบียน สำหรับคนใหม่ก็มาลงทะเบียนคนเก่าก็มาเช็คชื่อด้วยค่ะว่ามานะคะแล้วพอห้าโมงครึ่งก็ช่วงห้าโมงก็แต่ละคนก็จะนำอาหารมาจากบ้านค่ะ
ครับผม
จะจะมีเจ้าภาพขนมหวานผลไม้ เอ่ออาหารหลักก็จะเป็นข้าวก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่แล้วแต่แต่ละอาทิตย์อะค่ะ
ครับ หมายถึงมาออกโรงทานกันตรงตรงด้านหลังเนี่ยนะครับ
มาทานด้วยใช่ค่ะมา มาทานด้วยกันที่ครัวมหาทานเนี่ยนะคะ
อ๋อครับผม
ค่ะ ค่ะพอห้าโมงครึ่ง
ก็เป็นบรรยากาศที่อิ่มท้องกันก่อน
ใช่ค่ะห้าโมงครึ่งก็มาเจอกันคุยกันนั่งทานข้าวพอหกโมงเป๊ะพระอาจารย์กันท่านก็มาแล้วใช่ไหมคะทุกคนก็มาสวดมนต์ทำวัดเย็น
แล้วก็มาอิ่มบุญกันต่อ ครับ ครับ ครับ
นะคะสวดมนต์เสร็จก็นั่งสมาธิหลังจากนั้นพระอาจารย์ก็จะฟังธรรมแล้วก็จะมีแจ้งข่าวนะคะที่วัดใหญ่มีข่าวอะไรเราก็มาแจ้งให้กับสาธุชนที่มาร่วมปฏิบัติธรรมฟัง
ครับ ครับดังนั้นเกิดขึ้นทุกวันศุกร์นะครับท่านใดที่ปรารถนาจะมาปฏิบัติธรรมเรียนเชิญได้ตั้งอยู่ใกล้ๆกับสถานีตำรวจนครบาลตลิ่งชัน
นะคะ ทุกวันศุกร์ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะอยู่หลังสอนอค่ะใกล้มากเลยค่ะ
อ๋อใกล้ๆนี่เองเดินทางสะดวกนะครับเข้าจากปากซอยฉิมพลีมาก็นิดเดียวเองนะครับอยู่ทางด้านขวามือนะครับนี่คือกิจกรรมประจำสัปดาห์ทุกวันศุกร์ขอเวลาสักครั้งนะครับกี่โมงนะครับเริ่มต้น
ค่ะ นิดเดียวค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ทุกวันศุกร์หกโมงถึงสองทุ่ม
หกโมงถึงสองทุ่ม
ค่ะแต่ว่าควรจะมาถึงสักห้าโมงมาลงทะเบียนมาทานอาหารร่วมกันก่อนค่ะ
ครับผมทีนี้เห็นป้ายตรงทางเข้าก็จะมีงานบุญใหญ่
ใช่ค่ะทุกเดือน
ในการตักบาตรแล้วก็ไถ่ชีวิตโคตรงนี้เป็นอย่างไรครับ
ค่ะ ทุกเดือนค่ะทุกวันเสาร์ที่สองของเดือนเราจะมีตักบาตรร่วมกันนะคะตักบาตรไถ่ชีวิตโคปล่อยปลาเราจัดที่นี่เลย
ครับ
นะคะทุกๆเดือนสำหรับท่านใดที่สนใจก็มาได้นะคะวันเสาร์ทุกเสาร์ที่สองของเดือน
เสาร์ ที่ เสาร์ไม่ใช่วันที่สองคือเสาร์สัปดาห์ที่สองเป็นคือจะวันที่เท่าไหร่เป็นอันรู้กันแต่เสาร์ที่สองอ่ะต้องมาเจอกันที่นี่
เสาร์สัปดาห์ที่สองของเดือนเจ็ดโมงเช้า ใช่ ใช่ค่ะเจ็ดโมงเช้า
อ๋อมีตักบาตรแล้วครับ
ค่ะ
มี
ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งพระหกสิบเก้ารูปถ้าในช่วงเข้าพรรษาก็หนึ่งร้อยเก้ารูปค่ะ
โอ้โห โอ้ที่จัดทุกเดือนเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
มาทีเดียวได้ตักบาตรพระเป็นเรียกว่าร่วมร้อย
หกสิบเก้ารูปใช่ค่ะมาที่นี่ค่ะ
ครับผมแล้วก็ได้ไถ่ชีวิตโค
ไถ่ชีวิตโคทุกเดือนเหมือนกันค่ะแล้วปล่อยปลาอย่างน้อยก็ร้อยกิโล
โอ้ โอ
นะคะแล้วก็ปล่อยหลังศูนย์เนี่ยค่ะก็จะมีคลอง
้นะฮะ
ค่ะตรงนั้น
ท่านใดอยู่ใกล้ๆนี่ต้องมาสั่งสมบุญกันนะครับหนึ่งเดือนก็หนึ่งครั้งมีงานบุญใหญ่เสาร์ที่สองเริ่มตั้งแต่
ใช่ค่ะ หนึ่งครั้ง
เจ็ดนาฬิกานะครับ
เจ็ดโมงเช้าค่ะ
เอาละครับมาถึงเรื่องเกี่ยวกับความดีสากลบ้างนะครับกับโครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติธรรม
ค่ะ
ไม่ทราบว่าท่านใดทราบเรื่องโครงการนี้ก่อนครับ
อ๋อค่ะก็คงเป็นพี่จอยค่ะ
พี่จอยนะครับ <laughs> พี่จอยเป็นต้นบุญอีกแล้วนะครับครับผมทราบข่าวมาจากไหนอย่างไรครับ
ก็ ค่ะ ครั้งแรกเลยมีพี่พี่กฤษอะค่ะพี่กฤษอยู่ที่ระยองไปอบรมก่อนแล้วก็ โอ้โหตื่นเต้นมากนะคะโทรมาบอกหลังจากพี่กฤษโทรมาเราก็รู้สึกว่าเราอยากไปนะอยากไปเพราะว่าฟังเรื่องราวแล้วโอ้โหน่าไปมากแล้วต่อมาอีเชงก็โทรมาอีกหลายท่านมากเลยนะคะด้วยความที่
เขาเขาว่ากันยังไงครับอยากรู้พี่จอย
เขา
คนที่ไปแล้วเขาเล่าต่อกันมาเนี่ยครับ
อ๋อเขาบอกว่า ค่ะอย่างพี่กฤษเนี่ยโทรมาอุ้ยตื่นเต้นมากนะจอยต้องมานะต้องมาให้ได้นะเพราะว่ามันดีมากๆเลยอย่างนั่งสมาธิเนี่ยนั่งแล้วเป็นยังไงเขาก็ถามประสบการณ์เราบอกโอ้นั่งแล้วมันชอบหลับอ่ะเนี่ยต้องมาเลยนะแล้วก็มานะโหดรสมสุดาสอนนี่สุดยอดมากเลยท่านั่งโหหลายอย่างเลยต้องมาดูเอง
โอ้ นี่คือคนที่ผ่านโครงการนี้เป็นพรีเซนเตอร์
ใช่ใช่ค่ะเขาพูด
มาเชิญชวนเองเลยนะครับ
แบบกระตือรือร้นไงค่ะเราก็อยากไป
<laughs> โอ้ดีจังเลยครับ
<laughs> ค่ะ
แล้วก็ได้มีโอกาสไปเข้าร่วม
ใช่ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้ไปเพียงลำพัง เพราะว่า
ค่ะ
ชักชวนหมู่คณะผู้นำบุญระดับแนวหน้าของศูนย์ปฏิบัติธรรมตลิ่งชันไปด้วย
ใช่ค่ะ ใช่
ก็คือทั้งสามท่านนี้นะครับ
ค่ะ
ไปกันเป็นทีม
ไปกันเป็นทีมเพราะว่าพอเราทราบข่าวปุ๊บเราก็อยากจะไปด้วยกันนะคะเพราะจะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันทำงานไปด้วยกันงานมันจะไปได้เร็ว
ครับผม ครับผมเดี๋ยวได้พูดคุยกันต่อในรายละเอียดนะครับ
ค่ะ
ขออนุญาตไปที่ เอ่อ พี่หมวยบ้าง พี่หมวยครับ ตอนไปในโครงการ ก็จะมีหลักความดีสากลนะครับ ตั้งแต่ความสะอาด ความเป็นระเบียบ ความสุภาพนุ่มนวลนะครับ เรื่องของการตรงต่อเวลา แล้วก็เรื่องของการทำจิตให้ตั้งมั่นเป็นสมาธิ ประทับใจเรื่องไหนมากที่สุดครับ
เรื่องความเป็นระเบียบค่ะ
ครับ
อันนี้เอานำกลับมาใช้ที่ศูนย์ด้วยนะคะ
ครับ ยังไงครับพี่
เอ่ออย่างโรง โรงมหาทานเนี่ย เราก็มีการจัดทำป้ายตาม เอ่อ กล่องอย่างภาชนะที่เราใส่ เอ่อ ภาชนะเป็นจาน เป็นชาม เป็นช้อนเนี่ย
อ๋อ แยกประเภท
เราก็ เราก็จะแยกประเภทให้แล้วทำป้ายติดให้เห็นชัดเจนนะคะ
ครับผม
ก็คือเราได้เรียน
อ๋อ
ได้ ได้หลักที่ว่า เอ่อ หยิบก็ง่าย หายก็รู้ดูงามตา เป็นสโลแกนเลยนะคะ
อ๋อ
ที่แบบเราได้ไปอบรมความดีสากลมาน่ะค่ะ
ครับผม ครับผม เข้ามา เอ่อ บริเวณหน้าห้องปฏิบัติธรรมก็เห็นมีเตตีเส้นถอดรองเท้าเป็นช่องๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ สิ่งเหล่านี้คิดว่าเกื้อกูลต่อการปฏิบัติเราอย่างไรครับ เรื่องความเป็นระเบียบนะครับ
ความเป็นระเบียบเนี่ยทำให้ คือร่าง เอ่อ นอกจากตัวเราเป็นระเบียบขึ้นแล้วนะคะ ทำให้ใจเราเป็นระเบียบด้วย แล้วก็จัดระเบียบความคิด
ครับ
จัดระเบียบคำพูดของตัวเอง
อ๋อ
แล้วก็ส่งผลให้ถึงการปฏิบัติธรรม ที่ทำให้เรานั่งธรรมะได้ดีขึ้น
จากระเบียบ ระเบียบข้าวของ
ระเบียบข้าวของ
นำสู่ระเบียบ
นำสู่ระเบียบ เอ่อ ระเบียบใจข้างในของเรา
ระเบียบใจ
ค่ะ
จากตาก็ต้องเข้าไปในใจเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่จากใจนี่ก็ส่งผลที่เมื่อสักครู่พี่ พี่ พี่หมวยขยายความคือมันไปถึงเรื่องของ
การปฏิบัติธรรม
อ๋อ การปฏิบัติธรรม
ค่ะ
ความคิดคำพูดแล้วก็การ
กระทำ
ปฏิบัติธรรมดังนั้นถ้าเกิดโอเรายังจัดระเบียบข้าวของโดยรอบไม่ได้
ใช่ค่ะ โอกาสที่เราจะจัดระเบียบใจ แล้วก็ เอ่อ ธรรมะข้างในนี้ก็คงยากเหมือนกัน
นะฮะ คือความยุ่งเหยิงภายนอกมันก็จะทำนำสู่ความยุ่งเหยิงภายในแต่ถ้าเกิดเราจัดให้ระเบียบซะก็ส่งผลต่อใจที่ตั้งมั่นภายใน
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ นะ อันนี้คือเห็นชัดเลย
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ได้นำมาประยุกต์ใช้ให้เพิ่มเติมขึ้นกับที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมตลิ่งชันแห่งนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับ ครับ ไปต่อเนื่องทางพี่จุ๋มบ้างนะครับ พี่จุ๋มนี่ได้นำมา ประยุกต์ใช้อะไรบ้างตอนเราไปสัมมนาเชิงปฏิบัติธรรมหลักสูตรความดีสากลแล้วกลับมาที่บ้านครับ
ค่ะ ก็ปกติจะทำความสะอาดไอ้ที่ศูนย์นี้ก็เรื่องทำความสะอาดคือเราพอคุณจอยได้ชวน
อ๋อเริ่มต้นจากจากที่นี่ก่อน
เอ่อค่ะ
ทำเลในการสร้างบารมีของเราเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ
กลับมาแล้วทำอะไรครับ
ก็ เอ่อ เรามีความรู้สึกว่า มันยังไม่สะอาดพอ แล้วพอดีคุณจอยชวน เราก็เลยอยากรีบไปให้มันเติมเต็มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
แล้วก็ เอ่อ แล้วที่ได้ประทับใจที่สุดก็คือ ไปสอนให้ลูกอะ ลูกตื่นมาลูกก็จะพับผ้าทำระเบียบขึ้น แล้วก็รู้สึกเขาพูดจาสุภาพขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคือเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อหมายถึงว่าในโครงการความดีสากลก็จะมีหลักหลักวิชาให้เราได้ไปศึกษาโดยเฉพาะเรื่องของห้าห้องชีวิต
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เนรมิตนิสัยก็คือตั้งแต่ห้องนอนการเก็บ
ค่ะ
ข้าวของให้เป็นระเบียบ
ก็เอาไปใช้ที่บ้าน แล้วตรงนี้เราก็เรื่องทำความสะอาดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อแล้วไปใช้ที่บ้าน
แล้วก็จัดของไป
ขออนุญาตถามประเด็นที่บ้านนิดนึงครับนำไปใช้ไม่ใช่เฉพาะตัวเองกับ
จัดของให้เป็นระเบียบ ค่ะ ค่ะ
กับลูกเหรอครับอายุประมาณกี่ขวบครับ
กับลูกด้วยค่ะ สิบเจ็ดสิบแปด ค่ะ
โอ้ก็ถือว่าวัยรุ่นอยู่
ค่ะ
นะครับให้ไปทำอะไรบ้างครับ
ก็บอกตื่นเช้ามาให้พับผ้า พับผ้าห่มอะไรเงี้ย เก็บหมอน
ลูกฟังดีไหมครับ
อย่างเงี้ย ก็ ก็ตอนแรกก็ไม่เห็นทำอ่ะ แล้วพอเราทำให้เขาดูทุกๆวันอยู่แล้วไง เขาก็เลยเออเริ่มทำบ้างอะไรอย่างเงี้ย <chuckles>
อ๋อสิ่งสำคัญคือคุณแม่ทำให้ดู
ค่ะ
นะครับแล้วก็พยายามเป็นกระมิตร
ค่ะ
นำแนวทางที่ดีบอกต่อกับลูกผู้เป็นที่รักและสุดท้ายตอนนี้ทำแล้ว
ทำแล้ว แล้วก็พูดจาก็สุภาพขึ้น ก็คือเขาเปลี่ยนไปได้หลายอย่างอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวนะฮะเมื่อสักครู่พี่จุ๋มบอกให้จัดระเบียบข้าวของก็คือที่นอน
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ว่าผลที่เกิดขึ้นตามมาคือ
ตามมาคือ
ความสุภาพนุ่มนวล
ความสุภาพนุ่มนวลด้วยค่ะ
พี่จุ๋มคิดว่ามันมันสอดรับกันยังไงครับเรื่องต่างๆเหล่านี้
มันคือในเมื่อเขามีความเป็นระเบียบแล้วอ่ะ มันก็เลยทำให้เขาแบบใจเขานุ่มขึ้น เพราะว่าเขาก็ไปเข้าวัด แล้วก็เชิญชวนเขาไปเข้าวัดด้วย เขาก็เป็นอาสา
อ๋อ
ด้วย นะคะ ก็
ครับคือสิ่งภายนอกนี่มันกระทบหมดเลยนะครับเท่าที่ฟังดู
ค่ะ ค่ะ
ความจากเก็บที่นอน นอกจากตัดใจให้ขาดจากการลุกจากที่
ที่น่ะค่ะ
ในการนอนแล้วก็เก็บให้เรียบร้อยแต่สุดท้ายจิตใจของเราก็อ่อนโยน
ค่ะ ใช่
กับสิ่งที่เราทำด้วยอันนี้พี่เห็นผลเลยกับตัวเองกับครอบครัว
ค่ะ ใช่อ่ะเพราะว่าขณะทำก็บอกให้ลูกเอาใจเอาไว้กลางด้วยอะไรเงี้ย เราทำทุกอย่างแล้วก็เอาใจไว้กลางบ้าง แต่ว่าบางทีมันก็มีเผลอพอเราเรียกสติกลับเข้ามาได้แล้ว เออ เราก็เอาเข้ากลางอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
ความรู้พวกนี้นี่ที่เคยได้ศึกษามาจากที่ไหนไหมครับ
ก็
นอกจากถ้าเกิดยังไม่ได้มาที่หมู่คณะหรือว่าเจอครูบาอาจารย์นะครับ
ก็อ่านหนังสือของหลวงพ่อวัดปากน้ำ
อ๋อ
นะคะ ค่ะ
แล้วก็ได้มาฝึกฝึกภาคปฏิบัติ
ค่ะ เดิม เดิมเคย เคยมาวัดตั้งแต่ปีสองหนึ่งแล้วก็หายไปสามสิบปีแล้วเพิ่งกลับเข้ามา ก็ดีใจที่คุณจอยชวน เอ่อ ว่าใครจะมา ทำ เอ่อ ร่วมมาเป็นอาสาอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลย
ครับ
มาเป็นอาสาเลยค่ะ
ขันอาสาเลย จะไล่ตามติดให้ทันเลยนะครับไม่สำคัญว่ามาช้าหรือว่าหายไปไหน
ก็เลยขันอาสาเลย <chuckles> ใช่ค่ะ
แต่สำคัญวันนี้ทำอะไร
ค่ะ
ทุ่มเทเต็มที่นะครับ การสร้างบารมี
ใช่ค่ะ แล้วก็ที่ผ่านมาก็ไปเป็น WeCare ด้วย <chuckles>
อ๋อ
เอาบุญมาฝากทุกท่านเลยนะคะ <chuckles>
สาธุ ในเส้นทางธุดงค์เหรอครับ
ใช่ค่ะ
แล้วได้ใช้หลักวิชาความดีสากลไปประกอบการทำหน้าที่บ้างไหมครับ
ก็ปกติตรงนั้น เอ่อ ทางพี่เลี้ยงเขาก็จะอย่างเงี้ยค่ะ คล้าย ๆ กันน่ะ คือเวลาทำความสะอาดก็ให้เราเข้ากลางไปทุกครั้งเดิน
อ๋อ
จะทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างก็ให้เข้ากลางทุก ๆ ครั้ง
ครับ เรียกว่าทำ
แล้วก็สัมมาอรหังไปเรื่อย
ทำ ทำถวายให้กับพระศาสนา
ๆใช่ค่ะ ค่ะ
เป็นภารกิจที่สูงส่งนะครับ
ค่ะ
ครับผม ต่อเนื่องไปที่ทางพี่ฉันบ้างนะครับ พี่ฉันมีความประทับใจอะไรบ้างในโครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติธรรมหลักสูตรความดีสากลที่ได้ไปร่วมมาครับ
ประทับใจหลวงพ่อค่ะ
ครับ
ทั้งสอง สองรูปที่ท่านเมตตาให้เราได้ทำหน้าที่ตรงนี้ ก็ประทับใจท่านมาก ท่านให้เวลากับพวกเราเยอะ แล้วก็จริงๆแล้วพี่จะคิดว่าเรารักหลวงพ่ออยู่แล้วจะพูดกับหลายๆคนว่าเรารักหลวงพ่อทำอะไรก็เพื่อหลวงพ่อ
ครับ ครับ
แต่จริงๆแล้วพอเราได้ไปอบรมความดีสากล เรารู้ว่าหลวงพ่อรักเรามากกว่า เพราะว่าหลายๆอย่างที่ท่านให้เราสอนทุกอย่างกระทั่งการรับประทานอาหารหรือว่าการที่เราจะเข้าระบบขับถ่ายอะไรทั้ง
อืม
ทั้งหลายเนี่ยค่ะหลวงพ่อสอนใช่ใช่
คือสุขภาพกายสุขภาพใจ
สอนหมดทุกอย่างประทับใจหลวงพ่อมาก
ครับ ครับ
ที่ ที่หลวงพ่อท่านแบบดูแลลูกๆเป็นอย่างดี
ครับผม
ท่านให้ความรักกับเรามากกว่าที่เราให้ความรักกับท่านอีกค่ะ
ครับผมแต่สิ่งที่เราจะตอบแทนนั้นได้ก็คือนำคำสอนท่านมาสู่การปฏิบัติแล้วพี่
เนี่ยค่ะ ประทับใจ ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
พี่ฉันนำมา
พี่
ประยุกต์ใช้อย่างไรบ้างครับ
พี่เอามาประยุกต์ใช้ก็คือตอนธุดงค์อะค่ะ พี่จะเป็นคนทำน้ำปานะ
ครับ
พี่ก็จะเอาสูตรต่างๆที่เวลาพี่ทำน้ำปานะอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเช่นทำหญ้าหวาน หญ้าหวานเนี่ยก็จะทำให้ชุ่มคอ พี่ก็จะกลั่นหญ้าหวานของพี่โดยที่ใช้วิชาของคุณยายสัมมาอรหังเงี้ยค่ะ
อืม อา
แล้วก็จะบอกหลวงพ่อตลอดว่าขอให้น้ำที่ลูกทำในครั้งเนี้ยให้พระธุดงค์ได้แข็งแรง พี่ก็จะทำตรงนี้ แล้วก็เวลาพระธุดงค์ท่านป่วยหรืออะไรเงี้ยค่ะ ของเราศูนย์ตลิ่งชันของเราเนี่ยค่ะ จะเป็นสมุนไพรที่อุ่น เวลาท่าน ท่านมาฉันเนี่ย พี่ก็จะบอกว่าหลวงพี่เจ้าขาไอหรือเปล่า เจ็บคอหรือเปล่า ท่านบอกเนี่ยหลวงพี่ไอ อ่ะหลวงพี่ไอ หลวงพี่ฉันหญ้า หญ้าหวานของโยมนะเจ้าคะ แล้วฉันน้ำเข้าไปเยอะๆ
ครับ
แล้วเดี๋ยวหลวงพี่ก็จะดีขึ้น หลวงพี่ทำตามที่โยมบอกนะเจ้าคะ
อืม
เพราะว่าโยมอ่ะกลั่นมาแล้ว หลวงพี่หายแน่นอน
ครับ <laughs> มีหลักวิชาแล้ว
จริงๆค่ะ มีหลักวิชาแล้วแต่แล้วจริงๆแล้วก็หายจริงๆนะคะหลวงพี่ท่านเดินมาบอกว่าโยมพี่โยมพี่หลวงพี่อะนะฉันหญ้าหวานของของโยมพี่ไปพอรุ่งขึ้นอีกวันหลวงพี่ได้เดินได้ด้วยนะ
<laughs> ครับ ครับ เพราะปรุงด้วยใจ
เนี่ยค่ะ
แล้วก็ได้ศรัทธาที่มีต่อพระพุทธศาสนานะครับ
เพราะปรุงด้วยใจใช่ค่ะ ใช่ใช่
พี่ฉันครับ หลักสูตรความดีสากลที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของตัวของเราในการฝึกนิสัย
ค่ะ
ส่งผลต่อเรื่องการปฏิบัติธรรมเราอย่างไรบ้างครับ
ทำให้เรามีใจละเอียดขึ้นค่ะแล้วก็สามารถที่จะปรุงปานะแบบละเอียดขึ้นแล้วก็ทำให้มีหลักวิชาที่ดีก็คือทำให้เรามีใจนิ่งขึ้น
อ่า ครับ
นิ่งขึ้นมากๆเลยอะค่ะ
อ๋อถ้านึกภาพอย่างเราทำ ถ้าเราปรุงแบบปกติ คือปรุงให้เป็นน้ำปานะก็อย่างหนึ่งแต่ถ้าใช้หลักความดีสากลมาจับ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
หนึ่งคือต้องสะอาด
ใช่
ต้องเป็นระเบียบทำด้วยความสุภาพนุ่มนวลเคารพใน
ต้องเป็นระเบียบ ใช่ค่ะ
ในทานของเรา
ใช่ใช่
แล้วก็มีจิตที่อธิษฐาน
ใช่แล้ว
นะครับเรื่องของการทำให้
ถูกต้อง
เอ่อ จัดสรรเรื่องของการกระทำให้เป็นไปตามเวลาอะไรต่างๆ
ค่ะใช่
จัดระเบียบความเป็นเรียบร้อย และสุดท้ายภาวนา
สัมมาอรหัง
สัมมาอรหังนึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่จิตตั้งมั่น
จิตตั้งมั่นเลยค่ะขอให้แบบว่าน้ำปานะที่เราทำในครั้งเนี้ย
ครับ
ทำให้พระธุดงค์ทุกรูปทั้งกองพันแข็งแรงแล้วก็สามารถเดินไปด้วยใจเข้ากลาง
ครับ ครับ
แล้วก็ไปถึงพระเดชพระคุณหลวงพ่อเดินเส้นทางมหาปูชนียาจารย์ได้อย่างเต็มที่แล้วก็ปลอดภัยค่ะ
ครับ โอ้ สาธุครับ
เนี่ยสาธุ
โอ้เนี่ยฮะ พอได้หลักวิชามาปรับใช้ได้แทบจะทุกเรื่องเลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการทั้งปฏิบัติธรรมด้วยทั้งการสร้างบารมีให้เป็นนักสร้างบารมีที่สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น
ค่ะ ใช่
และบุญกุศลก็มีคุณภาพยิ่งขึ้นด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะใช่
ครับ มาที่พี่จอยบ้างครับ พี่จอยถ้าจะพูดถึงการปฏิบัติธรรม เอ่อ ตั้งโจทย์เรื่องนี้กับเราอย่างไรบ้างที่อยากจะ เอ่อ ขัดเกลาหรือว่าฝึกฝนตัวเองให้ ให้มี เอ่อ เขาเรียกอะไร มีความก้าวหน้าขึ้นนะ
ค่ะ ก็ต้องขอบคุณโครงการความดีสากลนะคะที่ไปครั้งนี้เนี่ย
ครับ
มีอันหนึ่งที่ชอบมากๆคือดรสมสุดาค่ะ ท่านสอนวิธีการนั่งสมาธิ ซึ่งปกตินั่งเนี่ยส่วนใหญ่จะหลับ เพราะว่ามันมันจะทำงานหนักไงคะ พอมานั่งก็หลับหลับตลอดเลยนะคะ พอไปโครงการความดีสากลเนี่ย ดรสมสุดาท่านก็สอนวิธีการนั่งสมาธิ นั่งให้ตัวตรง
ครับ อ๋อ
นะคะ บอกหลักวิธีการนั่งเลย พอเราเอามาทำ โอ้มันเบา
อ๋อ
มันเบามากเลยค่ะ แล้วก็นั่งได้นาน นั่งอย่างมีความสุข
เดี๋ยวนะครับ พี่จอยนี่สร้างบารมีมาตั้งแต่ประมาณปี ปีเท่าไหร่ครับ
เข้าวัดตั้งแต่ปีสามสองอะค่ะ
สามสอง โอ้ยี่สิบสี่ปี
ค่ะ ยี่สิบสี่ ปีค่ะ
มาค้นพบหลักวิชาที่เติมเต็มคือที่ผ่านมาเราก็ทำ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าบางครั้งพอมัน
ค่ะ
มันคลิกหรือมันโดนเนี่ย มันทำให้การ
มันอยากทำไงคะ มันอยากทำต่อเนื่องเนี่ยค่ะ
เอ่อตรงนี้สำคัญทีเดียวนะครับ
สำคัญค่ะ เพราะว่า
ดังนั้นเราต้องไม่หยุดกับการศึกษา
ใช่ค่ะ
ได้ ได้ท่านั่งมาตอนนี้ก็ชัดใสสว่าง
ชัดใสสว่าง อันนี้เรื่องการปฏิบัติธรรมนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ชอบมากๆเลย
ครับ
ก็คือ เอ่อ ดรสมสุดาเนี่ยค่ะ แล้วก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตะนะคะ ท่านก็จะสอนว่าวัฒนธรรมคุณยายจริงๆมันง่ายมากเลยอะ อย่างทำความสะอาดเนี่ยค่ะใช้ผ้าผ้าผืนเดียวผ้าสว่างเนี่ยค่ะที่หลวงพี่ท่านแจกมาในโครงการเนี่ย
ครับ
ใช้แค่ผืนเดียวถ้ามีแชมพูคุณยายก็ใช้ถ้ามีผงซักฟอกก็ใช้แต่ถ้าไม่มีก็ใช้น้ำสะอาดเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
มาทำความสะอาดแล้วก็พอเช็ดปุ๊บผ้าสกปรกก็ล้างทันทีความสกปรกก็ไม่ฝังไปในเนื้อผ้า
ครับ
เนี่ยค่ะแล้วก็เวลาซักผ้าตากมันไม่ต้องรีดด้วยแล้วก็เวลาอาบน้ำก็ใช้ผ้าถูตัวใช้ประหยัดน้ำมาก
อ๋อ ครับ เชื่อว่าแต่ละท่านที่เป็นนักปฏิบัติธรรมก็มีความสะอาด
ค่ะ ค่ะ
อยู่เป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ ที่ที่อยากจะขัดเกลาตั้งแต่ภายนอกสู่ภายใน
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่พอไปเข้าโครงการแล้วความสะอาดในความหมายของเราเนี่ยเพียงพอหรือยังครับ
พอเราไปเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะเพราะที่ผ่านมาคืออย่างทำความสะอาดเราก็ทำทำเพื่อให้ภายนอกมันสะอาดแล้วทำไปแบบไม่มีความสุขเพราะว่าเราทำสะอาดแล้วใครใครมาทำให้เราสกปรกอีกมันหงุดหงิด
<chuckles> หงุดหงิด <chuckles>
แต่นี่ไม่ใช่ค่ะ
โอ้ อันนี้ อันนี้เป็นทุกข์ของนักบุญนะครับ
ค่ะ
คือถ้าไม่ได้รู้หลักวิชาเนี่ย
<chuckles>
เอาเรื่องนะฮะ บางทีใสๆมานี่
ใช่
โอ้โห เพิ่งเหนื่อยไปเมื่อกี้นะ นี่ทำอีกแล้ว
มาทำเลยอีกแล้วใช่ค่ะ
อันนี้พอไปรู้เคล็ดลับปรับใหม่
พอ ใช่ค่ะพอไปถึงหลวงพี่ถาวรท่านบอกว่าทำทันทีทุกที่ทุกเวลาอย่างมีความสุขไอ้ประเด็นมีความสุขเนี่ยเราชอบมากเลยอะพอมาทำเนี่ยพอมาทำเอ๊ะพอที่บ้านเขาทำเลยไหมเออก็ดีนะเราจะได้ขัดกิเลสออกไปจากใจเราทำเราทำบ่อยๆเราก็ขัดกิเลสออกไปจากใจของเราเรื่อยๆเออแล้วมันมีความสุขไงคะเหมือนเราได้สร้างบารมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะ
ครับ เนี่ยเมื่อปรับแง่คิดชีวิตก็เปลี่ยน
ค่ะ
แล้วก็เป็นบุญกุศลด้วยนะครับดังนั้นผ้าสว่างจึงมีอยู่ทุกท่านเลย
มันคลิกแค่เปลี่ยนความคิดใช่ค่ะ ค่ะ
นะ เห็นขออนุญาตนะครับ เห็นวางอยู่ตรงนี้ ต้องขออนุญาตชมหน่อยแล้วครับ อันนี้คือเอามาประยุกต์ใช้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับ ยังไงครับ พี่จอยครับ
ค่ะ พอไปเรียนใช่ไหมคะเราก็รู้สึกว่าเออเราอยากมาแบ่งปันสิ่งนี้ให้กับคนที่มาปฏิบัติธรรมที่ศูนย์เราเนาะได้ทราบว่าเอ๊ะจริงๆมันก็ง่ายมากเลยอะผ้าสว่างที่เรารับมาจากเขาแก้วนะคะก็
ก็คือหมายถึงว่าในโครงการมอบให้เป็นที่ระลึกแล้วก็เอาไว้ไปใช้ประโยชน์
ใช่ค่ะมันเป็นผ้า ใช่ค่ะเราเรากลับมาใช้แล้วโอ้โหมันมีประโยชน์มากเราก็เอ๊ะทำยังไงเราจะมีผ้านี้เราก็มาปรับใช้เพราะผ้านี้เนี่ยเจ้าภาพให้มาค่ะ
อ๋อ ครับอ๋อ
ที่เป็น
นี่คือวิธีการตัดก็คือ
ใช่ค่ะท่านให้มาแล้วก็มาทำให้คล้ายๆเป็นถุงอย่างเงี้ยอย่างที่หลวงพี่ท่านให้มา
อ๋อ ครับ
ก็เอาผ้านี้ค่ะให้เจ้าภาพไปช่วยเย็บ
ครับ
แล้วก็เอามาพับแจกทุกคนที่มาที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมก็จะได้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่ว่าเราไม่ได้แจกคือเราต้องให้คือคุยกับพระอาจารย์พอกลับมาก็คุยกับพระอาจารย์หลวงพี่เจ้าขาโยมอยากให้หลวงพี่มีมีหลักสูตรอย่างนี้นะเจ้าค่ะแล้วเดี๋ยวโยมจะเตรียมอุปกรณ์มาแล้วจะเป็นคนสาธิต
อันนี้เป็นอุปกรณ์ขัดกิเลสเราแต่ว่าสำคัญก็ต้องหลักการก็ต้องรู้ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะต้องคือถ้าให้ไปเฉยๆเขาก็ไม่รู้อ่ะเขาก็เอาไปทิ้งเพราะจริงๆ
ครับ ครับ ต้องรู้คุณค่ากับสิ่งที่ทำ
ต้องรู้คุณค่าใช่ค่ะ
ทำอย่างไรครับพี่จอย
ก็บอกก็พระอาจารย์สอนปุ๊บใช่ไหมคะหลักหลักการทำความสะอาดนะคะหลักการทำความสะอาดเนี่ย
ครับ
เอ่อพอพระอาจารย์สอนขึ้นขึ้นจอใช่ไหมคะทุกคนก็นั่งฟังพอเขาฟังเข้าใจปุ๊บเราก็เอามาสาธิต
ครับ
เริ่มต้นจากเก้าอี้ที่เขานั่งเนี่ยค่ะเก้าอี้ที่เขานั่งเราก็บอกเขาว่าเอ่อก่อนนั่งเนี่ยให้ดูถ้ามันไม่สะอาดเนี่ยใช้ผ้าผืนนี้ค่ะแล้วเราจะมีสเปรย์สเปรย์ขวดหนึ่งอะค่ะให้เขาฉีดเพราะผ้านี้มันเป็นผ้าแห้งใช่ไหมคะ
อา
ก็ให้เขาฉีดทำเป็นผ้าหมาดแล้วให้เขาเช็ดเนื่องจากว่าเจ้าเจ้าหน้าที่เรามีน้อยอะค่ะ
อ๋อ ครับ
ที่ศูนย์เพราะฉะนั้น
ใช้สอยประหยัด
ใช่ค่ะคุณยายบอกว่า
<chuckles>
เอ่อ มาวัดทุกคนก็ให้เป็นเจ้าหน้าที่ทุกคน อันนี้ก็เหมือนกันเข้ามาศูนย์เราทุกคนเราก็ให้เขาเป็นเจ้าหน้าที่ทุกคน
แต่สำคัญคือเราต้องมี
มีอุปกรณ์ให้เขาค่ะใช่ค่ะ
หลัก หลักการ แล้วมีวิธีการ
ใช่ค่ะ
และถ้าจะดีที่สุดก็มีอุปกรณ์ให้เรียบร้อยตรงนี้ก็จะทำได้ทันทีทุกที่ทุกเวลาอย่างมีความสุขนะครับอ๋อ
ค่ะเรามีให้ครบ ค่ะ ทุกเวลาอย่างมีความสุข ค่ะเนี่ยแหละค่ะ
จะยิ้มได้เหมือนทุกท่านนะครับ แม้จะเจอสิ่งสกปรกขนาดไหนแต่ก็ยิ้มมีความสุข
ใช่ค่ะ
แล้วก็ร่วมกันขัดเกลา
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะสิ่งภายนอกสู่ภายใน
แล้วก็ให้เขา พกมาทุกครั้งที่มาปฏิบัติธรรม
ครับ แล้วเป็นไงฮะ
ค่ะ
ผลตอบรับจากผู้ที่ได้ แม้ว่าจะยังไม่ได้ไปผ่านโครงการที่เขาแก้วเสด็จแบบเต็มรูปแบบ แต่ว่ามาที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมตลิ่งชัน
ค่ะ
และได้รับความสว่างจากยอดพีระมิดตรงนี้ ผลตอบรับเป็นอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ เขาก็นำไปใช้นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถามว่า เอ่อ ที่ ที่โครงการเนี่ยคัดคนที่ต้องผ่านพนาวัฒน์เนี่ยสำคัญ
ครับ
เพราะว่าถ้าไม่ ถ้าไม่เข้าใจเนี่ยเวลาไปอบรมหลายเรื่องเนี่ยจะ มันจะมีเรื่องค้านอยู่ในใจ ทำไมต้องอย่างนั้น ทำไมต้องอย่างนี้ ที่นี่ก็มีค่ะ จริงๆก็เลยถึงบอกว่าถ้ามีโครงการที่เราสามารถให้เขามาอยู่ร่วมกันกับเราสักสองวันหรือสามวัน
ครับ ครับ
หรือสี่วันอย่างที่โครงการเนี่ยค่ะ
ครับ
อันนั้นน่ะเราจะได้ผลเต็มที่
ตอนนี้ทราบว่าทางศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จนะครับ
ค่ะ
ได้ดำเนินโครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติธรรมอีกหลักสูตรหนึ่งขึ้นมาสำหรับบุคคลทั่วไป
อืม
ก็คือเป็นรุ่นคุณภาพที่ยั่งยืน อันนี้ก็น่าจะเป็นคำตอบสำหรับบุคคลทั่วไปที่อาจจะมีความตั้งใจดีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าก็มาเติมเต็มธรรมะในระดับที่ใกล้เคียงกัน
ค่ะ
ก็จะได้ทำให้เกิดบรรยากาศในการปฏิบัติธรรมที่ลงตัวขึ้นนะครับ ครับ เดี๋ยวท้ายที่สุดนี้ไล่จากพี่ฉันก็ได้ครับ ฝากอะไรถึงเพื่อนพี่น้องนักสร้างบารมีทั่วโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเรื่องของความดีสากลนะครับ
ค่ะ ก็ฝากว่าขอให้ทุกท่านนะคะ ไปอบรมความดีสากลนะคะ ท่านจะได้ประโยชน์มากมาย เอามาใช้ประโยชน์ได้ในส่วนรวมแล้วก็ส่วนตัวเลยนะคะ ขอให้ทุกท่านตั้งใจแล้วก็แบบไปทำความดีสากลตรงเนี้ยดีมากๆเลยค่ะ
ครับผม
ค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนไปอบรมความดีสากลค่ะ
อยาก ก็อยากเรียนเชิญทุกท่านให้เพื่อร่วมโครงการอบรมความดีสากลนะคะ และจะพบกับความเปลี่ยนแปลงค่ะ ทั้งตัวเองแล้วก็ หมู่คณะ
ครับผม ก็คือนำมาใช้ได้กับทั้งตัวของเรา
ค่ะ
กับหมู่คณะของเรา
ค่ะ
รวมถึงได้โอกาสในการทำหน้าที่กัลยาณมิตรต่อด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับ ครับ พี่จอยครับ ท้ายที่สุดนี้อยากฝากอะไรถึงเพื่อนนักสร้างบารมีทั่วโลกครับ
ค่ะ ก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะ ที่คิดว่าตัวเองเนี่ยสะอาดอยู่แล้วมีระเบียบอยู่แล้วตรงต่อเวลาอยู่แล้ว หรือว่าทุกอย่างเนี่ยนั่งสมาธิดีอยู่แล้วนะคะ ถ้าไปโครงการนี้แล้วจะรู้เลยนะคะว่าสะอาดที่เราคิดว่าสะอาดน่ะจริงๆเนี่ยมันมียิ่งกว่านั้นนะคะ และที่สำคัญคือ ใช้ได้กับชีวิตประจำวัน แล้วก็ทำได้อย่างมีความสุขทุกที่ทุกเวลาจริงๆค่ะ
ครับผม วันนี้ต้องขอขอบคุณทั้ง สี่ ท่านนะครับ ที่ได้มีโอกาสมาตามติดว่าหลังจากที่กลับมาจากศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จ แล้วก็ผ่านโครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติธรรมหลักสูตรความดีสากลแล้วมาสว่างไสวต่ออย่างไรกันบ้าง ก็ต้องบอกว่าแต่ละท่านนี่สว่างที่กลางใจทุกท่านอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ยังความสว่างให้เกิดขึ้นกับพี่น้องที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมตลิ่งชัน แล้วก็คงจะได้เป็นต้นบุญต้นแบบกันต่อไปทั้งทั่วประเทศไทยและก็ทั่วโลกนะครับ วันนี้ขอขอบคุณนะครับสำหรับแขกรับเชิญของเราทั้ง สี่ ท่านนะครับ ท่านแรก คุณพวงทิพย์ นาคเป้าหรือว่าพี่จอยนะครับท่านที่สองคุณจงรัก จิระวิทยาบุญนะครับหรือว่าพี่หมวยท่านที่สามคุณณัฐณัฐฐิรี เขียวสวัสดิ์นะครับหรือว่าพี่จุ๋มท่านสุดท้ายนะครับคุณฉันทนา เซ่งตี่นะครับหรือว่าพี่ฉันนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับคุณผู้ชมครับศูนย์ปฏิบัติธรรมตลิ่งชันซอยฉิมพลีแขวงฉิมพลีเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานครยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับก็มีกิจกรรมสำหรับการปฏิบัติธรรมและสั่งสมบุญนะครับอย่างต่อเนื่องทุกวันศุกร์นะครับก็จะมีการตั้งแต่อิ่มท้องกันก่อนนะครับมาทานข้าวร่วมกันมีอะไรก็มาออกโรงทานกันนะครับอิ่มอร่อยกันให้พอกำลังพอนะครับแล้วก็จะได้มีโอกาสในการปฏิบัติธรรมร่วมกันตั้งแต่เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับแล้วก็จะมีทั้งการสวดมนต์นั่งสมาธิฟังธรรมะจากพระอาจารย์มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของการสร้างบุญสร้างบารมีร่วมกันนะครับสำหรับงานบุญใหญ่ประจำเดือนนะครับก็จะจัดขึ้นในวันเสาร์สัปดาห์ที่สองของเดือนนะครับก็จะมีตั้งแต่พิธีตักบาตรนะครับซึ่งคณะสงฆ์ก็ร่วมร้อยรูปทีเดียวนะครับแล้วก็มีการไถ่ชีวิตโคด้วยก็ถือว่าจะได้ทำบุญให้ให้ชีวิตสัตว์เป็นทานนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานด้วยก็เรียนเชิญนะครับเสาร์สัปดาห์ที่สองที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมตลิ่งชันมีบุญกุศลให้ทุกท่านได้มาร่วมรับบุญกันนะครับคุณผู้ชมครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพยานมหามุนีหลวงพ่อธรรมชโยนะครับท่านได้ให้หลักวิชาไว้ที่ได้กล่าวในช่วงต้นรายการนะครับว่าถ้าใจเราใสใจเราสบายทำอะไรก็สำเร็จถ้าใจเราตั้งอยู่ที่ฐานที่เจ็ดทำอะไรก็สำเร็จอย่างสบายนะครับดังนั้นเราก็ต้องรู้จักวิธีการรักษาใจวางใจรวมถึงทำใจของเราให้ใสสว่างสะอาดบริสุทธิ์ซึ่งสิ่งที่จะช่วยเราได้ก็คือหลักความดีสากลกับสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวของเรานี่เองนะครับดังเช่นที่ทั้งสี่ท่านได้ยืนยันแล้วนะครับว่าพอได้มีโอกาสไปเรียนรู้นำสู่การปฏิบัติก็เกิดเป็นประโยชน์ตนพอได้นำออกสู่พี่น้องนักสร้างบารมีนะครับกับบุคคลรอบข้างก็เป็นประโยชน์ส่วนรวมแล้วก็เป็นประโยชน์ในการทำหน้าที่กัลยาณมิตรและที่มากกว่านั้นก็เป็นประโยชน์ในการสั่งสมบุญและสร้างบารมีให้เราบริสุทธิ์บริบูรณ์ยิ่งยิ่งขึ้นไปสุดท้ายแล้วก็กลับมาเป็นบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่สมโอกาสที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาและตามติดมหาปูชนียาจารย์สร้างบารมีไปถึงที่สุดแห่งธรรมนะครับทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของรายการความดีสากลวันนี้นะครับเวลาหมดลงแล้วนะครับพบกันเช่นเคยในครั้งหน้าวันนี้ผมพร้อมด้วยผู้นำบุญแห่งศูนย์ปฏิบัติธรรมตลิ่งชันทั้งสี่ท่านต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ศูนย์เจ็ดสอง ความดีสากลทุกคนทำได้เราทำได้คุณก็ทำได้
ก็มาเรียนครั้งนี้ถึงได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยชีวิตของคนเราเนี่ยมันเกิดจากนิสัยทั้งนั้นเลย สุดท้ายแล้วนิสัยที่ประกอบในชีวิตกิจวัตรประจำวันเนี่ยสิ่งเล็กๆค่ะมันก่อให้เกิดผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ได้ค่ะแล้วรัฐก็เข้ามาคอร์สครั้งนี้ถึงได้ค้นพบว่าถ้านิสัยเปลี่ยนเนี่ยความสำเร็จก็จะเปลี่ยนเหมือนกัน ตอนนี้เนี่ยก็คือคิดอย่างเดียวค่ะว่าจะทำยังไงให้คนที่เรารักทุกคนเนี่ยได้เข้ามาอยู่ในคอร์สอบรมแบบนี้บ้างค่ะอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ช่วยกันเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงโลกนี้ได้ค่ะ